สวัสดีครับพบกับฐานนวัตกรรมน้ำแอดปากช่องนะครับ วันนี้จะมานำเสนอชุด smart farm ชุดใหม่ที่สร้างขึ้นมาโดยไม่ต้องเดินสายไฟฟ้า แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตในตัวมี Wi-Fi ในตัวนะครับ สามารถติดตั้งง่ายนะฮะมาดูชุดนี้นะครับ นี่ครับชุดนี้นะฮะมีโซลาร์เซลล์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ข้างในมีแบตเตอรี่สำหรับ backup นะครับ มีที่สำหรับใส่ซิมนะครับ แล้วก็สามารถต่อวาล์วนะครับ ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วถ้าต่อปั๊มก็จะได้1ตัวแล้วก็วาล์วอีก 3 อัน ดูชุดนี้นะฮะวิธีการที่เราจะควบคุมนั้นง่ายมากครับมีแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถกดเปิดปิดวาล์วได้ออนไลน์ทั่วโลกนะฮะนี่ติดแล้วฮะ อันนี้วาล์วที่ 1 เปิดนะครับ หลังจากวาล์วที่ 1รดน้ำเสร็จก็จะถัดไปวาล์วที่ 2 นะครับ เรียงกันไปนะครับ วิธีการติดตั้งก็แค่ยกขึ้นมานะฮะแล้วก็เอาไปติดตั้งตามไร่ตามสวนได้เลยนะฮะทิ้งไว้ ต่อท่อน้ำเข้ากับระบบวาล์วนะครับ ยังมีสวิตช์ ที่เป็นสวิตช์ manual นะครับ หลังจากที่เรากดสวิตช์เข้าไปนะฮะ มันก็จะมี ตัว notify แจ้งมาฮะในมือถือให้เห็นว่ามีการกดสวิตช์นะฮะ เช่นเราลืมโทรศัพท์ไปเราไปกดรดน้ำแล้วก็กลับมาปิดที่บ้านได้ฮะนี่ฮะอันนี้วาล์วที่ 1พอปิดวาล์วที่ 1 ก็จะปิดลง หลังจากที่เราต่อเข้าระบบแล้วนะครับ ก็ยังเป็นอย่างที่ส่วนนี้นะฮะ เราเอากล่องนี้นะครับ ไปตั้งไว้ทางด้านหลังสำหรับคุมน้ำนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุม ระบบน้ำได้โดยการกดปุ่มนะฮะ นี่ฮะ พอเรากดปุ่มแล้วนะครับ วาล์วก็จะเริ่มเปิดแล้วก็น้ำก็จะเริ่มลดแปลงนี่ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็จะเริ่มนับถอยหลังฮะเมื่อครบเวลาก็จะหยุดลงนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ เราปิดนะฮะ โอเคฮะเรียบร้อย ก็ลดต้นทุนลดเวลาลดแรงงานเพิ่มผลผลิตนะฮะแล้วก็ใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่านะครับ สนใจนะครับ ระบบชุดนี้ติดต่อได้นะครับที่ พัฒนาที่ดินหรือว่าที่ตัว ผมเองนะฮะเพราะว่าอยู่ที่ปากช่องแล้วก็ศูนย์เรียนรู้โครงการเนื่องจากพระดำริอำเภอปากช่องขอบคุณครับ